ชิมตอนนี้ก็รู้ว่าสดเลยเนาะ ระวังมือนะคะ หนูไม่กินมือพี่ค่ะ ขอไอจีด้วยค่ะ มีไอจีไหมคะ
ไข่ทุกตัวไม่ไข่ไม่ขาย
ไม่ท่านอื่นหรือให้หนูเนี่ย
ฮะไอ้ลูกค้าท่านอื่น
ให้เราค่ะท่านอื่นนะคะ ไม่ให้กูนะคะทุกคนค่ะ
มันจะคนละสีเลยนะคั้นสดจะเป็นสีช้ำๆมะนาวมะนาวถ้าสีเขียวๆนะ
ใช่เลย
ใช่เลย
น้ำมูก
น้ำโมกเลย
<laughs> น้ำโอ้
นี่แม่จริงๆต้อง
สะใจสะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำผู้ชายชอบตำนะคะ อยู่ที่กาดมั่วควาแรงในงานฤดูหนาวลำปาง เรียกได้ว่าเป็นงานประจำปี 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 <laughs> เรียกได้ว่าเป็นงานประจำปีค่ะนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบร้านค้านะคะ ออกมาวางจำหน่ายสินค้ากันเพื่อเป็นการอวดโฉมนะคะ ว่าเรามีของดีของเด็ดอะไรนั่นเองนะคะ ร้านอยู่ที่ไหนคะคุณพี่
อยู่อัศวินลำปาง
อาสวินลำปางเลยเนาะอ๋อ แล้วอยู่ตรงไหนบอกได้
ตรงกลางลำปางเลยถ้าถ้าเข้าไปอัศวินก็คือแบบต้องเห็นเลยร้านผู้ชายชอบตำจะมีโต๊ะเยอะที่สุดแล้วก็คนรอเยอะที่สุด
นะ อย่างนั้นเลยปลาร้าลงไปแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะปลาร้านะคะแล้วก็ใช้น้ำปลา
กาเชฟอย่างดี
นะคะเมกาเชฟอย่างดีเลยนะคะ แล้วถ้าอย่างไม่ดีคืออะไรอะไส้ตันเหรอ
โลตัสดีกว่า
<laughs> อ๋อ
สิบแปดบาท
เนาะ ใส่ พริกเข้าไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้น้ำปลาเนาะ
ไม่ใช่น้ำ
โอ้น้ำมะนาวคั้นสดไหมคะพี่
คั้นสดดูเปลือกมะนาวได้เลย
โอ้โห เด็ดมากจ้า
มันจะคนละสีเลยนะคั้นสดจะเป็นสีช้ำๆมะนาวมะนาวถ้าสีเขียวๆนะ
ใช่เลย
ใช่เลย
น้ำมูก
น้ำโมกล้วนๆมัน
<laughs> น้ำมะนาวน้ำมะนาว อ่าโอเค แมกกาเชล
นี่อย่างดีไม่กระเชฟ
จ้าเข้าด้วยนะคะโฆษณาเข้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลา
ใช่ปลาร้า
ต้มสุก
ต้มสุกเรียบร้อย
สูตรร้านเลยไหมพี่
สูตรร้านเลย
สูตรร้านเลยค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ว้าว มีผงนัวข้างลาวอ่ะ
บัวใส่ หัวกิโลใส่ว่าได้
<laughs>
เดี๋ยวรอแซลมอนต้องราดหน้า
อ๋อ
ต้องวางเป็นสัดเป็นส่วนเราจะยำไปไม่ได้เพราะว่าเนื้อมันจะเปื่อยเราจะเวลากินเราไปแล้วมันจะยุ่ย
เนาะ
ไม่เหมือนกินแซลมอนสด
เออ เห็นไหม
ถ้าพวกนั้นจะเป็นแซลมอนฟิตนั่นแหละที่เขาใส่เข้าไปไม่ยำ
เออเทป เออเทปนี้คือมีสาระเนาะปกติเทปหนูไม่มีสาระเลย
ใช่อันนี้เรื่องจริงแซลมอนนี่สดเลยสดมาก
เออ
วันต่อวัน
เออ
ใช่
เพราะว่าเป็นซีกมันไม่อร่อยต้องใช้เป็นตัว
เหมือนมาแอบทำหลังบ้านทุกคนค่ะ วันนี้ก็คือว่า เราไม่ได้มาที่ร้านเขาอะค่ะ ทุกคนนะคะ เรามาที่งานเนาะแล้วพี่เขามาออกงานวันนี้เราก็มีโอกาสได้มารีวิวนะจ๊ะ โอ้โห คุณพี่จะตัดเป็นคำเป็นคำใช่ไหม ชิมตอนนี้ก็รู้ว่าสดเลยเนาะ ว้าว ระวังมือนะคะหนูไม่กินมือพี่ค่ะ <laughs>
ก็บอกแล้วอยู่นี้ไม่ไข่ไม่ขาย
ไม่อะไรนะ
ต้องไข่ไม่ไข่ไม่ขาย
ไม่ไข่ไม่ขาย
ใช่
ไม่มีไข่
เพราะเราชอบกินไข่
เราชอบกินไข่อมไข่ได้ไหมคะ ไม่อมนะคะเดี๋ยวลูกค้าหายนะคะ
กลืนเลย
ขออภัยนะคะคุณพี่
คิวไหนเก็บตังค์หน่อย
เป็นคนชอบกินยำบ่อยไหมฮะ บ่อยเหรอทุกวันไหมฮะ อ่าชอบรสอะไรดีคะรสชาติต้องมีแบบอะไรนำ เผ็ดนำเลยเป็นคนชอบเผ็ดเนาะอ๋อมีคนเขาบอกว่าขอ ขอไอจีด้วยค่ะ มีไอจีไหมคะ ไม่เล่นไอจีเล่นอะไรดีคะ
มีทวิตเตอร์ไหมต้องขายแบบนี้
เล่นเอาทวิตเตอร์เขา
ทวิตเตอร์เดี๋ยวนี้
เฟซบุ๊กได้ไหมคะเฟซบุ๊กชื่ออะไรคะ
ช้อนช้อนให้พี่เขาหน่อย
อภิสิทธิ์ อ่ะอภิสิทธิ์แล้วอะไรต่อแค่นี้เจอเลยเนาะจ้าเจอเลยนะคะทุกคนได้แล้วนะ
หนานะคะไม่บางนะคะดูแต่ชิ้นข้างๆ ความหนานี่
อ่า เออเมื่อกี้น้องขอบางพี่เขาเลยสไลด์ให้หนูบาง
ไม่ได้ โอ้โห อันนี้ก็แบบหนาสุดแล้วบางกว่านี้ก็ นู่นค่ะ
คุณพี่มันยั่วน้องมากเลยอ่ะ แล้วจัดอย่างนี้ทุกจานไหม
ทุกจานไปดูในรูปได้
ทุกกล่องเลย
ทุกกล่องไม่มีไม่อย่างนี้หยุมไปไม่ได้มันจะไม่น่าทาน
เออ อันนี้ผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคนค่ะนะฮะ
ไปเรื่อยผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ภาษาอีสาน
อ่ามะนาววางหน่อยมะนาวนี่ขาดไม่ได้เลย
มะนาวขาดไม่ได้เลยมะนาวแป้นด้วยให้ทุกอัน
ให้ทุกอัน ให้ทุกอันเลย
ให้ทุกอันไม่ให้ไม่ได้
เนาะ อือหือ
มันจะเป็น signature ไปอีก
เอาเฮ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วจ้ายำหมูกรอบนะคะทุกคน เครื่องปรุงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือหมูกรอบ
ใช่แต่ แต่รสชาติจะไม่เหมือนกันนะแซลมอน
มันเป็นไงคุณพี่
ก็คือแซลมอนเราต้องเน้นเปรี้ยว เปรี้ยวเค็ม
แต่ว่าหมูกรอบจะเป็น
หมูกรอบต้องเป็นหวาน
หวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มตัดทุกรสชาติ
นะ นะคะ
รสชาติแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
นี้ใส่ อะไรนะฮะ
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว
อาหารลิง
อาหารลิงใส่ยอดมะพร้าวให้ด้วยนะคะรองก้นสักนิดหนึ่ง นวลนวลเลย ร้านนี้ไม่มีผงชูรส
ไม่ใส่เลยเพราะว่าผงชูรสแพงกว่าน้ำตาลทุกวันนี้ใช้น้ำตาลวันละพันถ้าใช้ผงชูรสอีกโอ้โหตายพอดี
อ๋อ น้ำตาลมะพร้าวไหมแม่
น้ำตาลมะพร้าวตะโนดอย่างดีเลย
น้ำตาลตะโนดอย่างดีเลยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่น้ำตาลปี๊บไม่ใช้นะคะกินไม่เป็นเลยน้ำตาลปี๊บกินไม่เป็นเลย
นี่ นี่ทุกคนค่ะดูหน้าตา
ข้าวมันจะกินอย่าง
อันนี้คือหมูยำหมูกรอบซึ่งทางร้านบอกว่าอร่อยเป็นดีแท้ ไม่หวาน หวานเลย คือความเป็นหมูชิ้นใหญ่มากคือหมูชิ้นใหญ่มากทุกคนค่ะ ชอบความเป็นหมูที่ว่าหมูนางมันมีกระดูกอ่อนอยู่ด้วย มะพร้าวอ่อนนาง อย่างนี้เลย ความเป็นยอดมะพร้าวอ่อนนางได้คือมันไม่ขมเลย มันหวานไปเลยทุกคนค่ะ ดูปลาแซลมอนก่อนทุกคนค่ะอันนี้แถมมะนาวมาทุกกล่องนะคะ แถมมะนาวมาทุกกล่องเลยแล้วก็แถมมาสองซีกด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็แน่นอนค่ะคุณพี่เขาก็ ใส่อันนี้มาให้เราด้วยยอดมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะมาจ้ะ มาจ้ะแซลมอนจ้ะ อืม แซลมอนนุ่มมาก เอ้ยขอเธอ อันนี้แซลมอนตรงนี้เป็นแซลมอนตรงใต้ท้องของมันนะฮะ จะมีความมันนิดนึงตรงนี้ เผ็ดจริงๆ เหมือนกับพี่เขาบอกเลยว่ามันต้องเผ็ดมาก่อนทุกคนค่ะ อืม คือว่าตรงพุงแซลมอนทุกคนค่ะ มันจะมีความมันนิดนึง แล้วมันจะมีความแบบ เนื้อที่มันเจอกับมันอะมันเป็นชั้นๆ มันจะมีความเป็นทรายๆนิดนึงก็เออ เออเลิศเด็ด ลาไปก่อนนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ดูเยอะๆก็จะเป็นการให้ตังค์ดิฉันนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะคุณพี่ฝากร้านหน่อยค่ะ
โอเค นั้นฝากร้านด้วยนะครับ ร้านผู้ชายชอบตำกาดอัศวินลำปางอย่าลืมแวะไปทานกันเยอะๆนะคะ ความอร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคนขายคนเดิมครับ
<laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ